ท่านพระภูมิภักดี ท่านรอง สารวัตรจราจรท่าน
ขอกราบเรียนเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีประเสริฐ
โครงการอบรมสารวัตรนักเรียนจราจรโรงเรียน ทั้งนี้นักเรียนที่เข้าร่วมโครงการตำรวจภูธรแม่สอด ร่วมเป็นวิทยา
การของท่านรองผู้อำนวยการสถานศึกษานะครับเห็นว่าโครงการคนมากขึ้นสิ่งที่มากขึ้นไปสิ่งที่ตามมาก็คือ คนรู้จักแต่ รถนะครับในการใช้รถใช้ถนน ช่วยตำรวจจราจรนะครับเป็นผู้ช่วยคุณครูการอบรมสารวัตร นักเรียน เมื่อคืนวันจันทร์ รถ เราแล้ว จะหา สำหรับการ ลง
แล้วเนี่ย แสดงว่ามาได้ฟัง ที่กับ พี่พี่ตำรวจก็จะมียี่สิบคนในต้องดังกับเขาอ่ะทีนี้ระหว่างสองฝั่งนี้